สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนตั้ง Wallpapers ภาพนิ่ง แบบไม่ต้องลงโปรแกรมใดๆ พร้อมหาเว็บไซต์ฟรีสำหรับ Wallpaper ฟรี 4K สวยๆ อันดับแรกให้พิมพ์ว่า Wallpaper 4K ในเบราว์เซอร์ไหนก็ได้นะครับ และให้เลื่อนหาเว็บที่ผมใส่ลูกศรชี้ไว้นะครับ ทีนี้ให้เลือกรูปที่เราต้องการได้เลยนะครับ มีหลายหมวดหมู่มากๆ พิมพ์หาได้เลยนะครับ ผมจะเลือกรูปภาพนี้นะครับ และให้เลือกภาพแบบ 4K นะครับ บางภาพนะ ไม่มี 4K นะครับ อันนี้ต้องทำใจเมื่อเจอรูปภาพที่ใช่ต่อไปให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ ต่อไปเข้าไปที่ไฟล์ของเครื่องเรา และหารูปที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ ต่อไปกดคลิกขวาที่ไฟล์ และเลือกหัวข้อคำว่า Set as background นะครับ เสร็จแล้วครับออกไปดูผลลัพธ์กันนี่ เป็นไงครับสวยไหมครับทำง่าย แบบไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มเลยขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ อยากให้สอนอะไรคอมเมนต์มาได้เลยครับ